สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด็ดข่าวเด่นตรวจสอบสถานะเกษตรกรด่วนปลัดเกษตรเผยแล้ววันโอนเงินเกษตรกรชุดแรก นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยช่วงหนึ่งของการแถลงการการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับกรณีเงินเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแบ่งจ่าย สาม งวดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะเริ่มจ่ายชุดแรกที่ส่งรายชื่อและตรวจสอบความซับซ้อนเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้และทยอยจ่ายไปเรื่อยๆทั้งนี้ฝากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนสำหรับผู้ที่ปรับปรุงล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ต้องทำอะไรเพราะถือว่าผ่านแล้ว สำหรับท่านที่ประสงค์ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมแต่ต้องการเพิ่มแปลงใหม่ให้ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกพร้อมทั้งสำเนาเอกสารดังนี้ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง สอง หลักฐานการแสดงสิทธิ์การถือครองที่ดินตัวจริงหรือสำเนาที่มีการรับรองสำเนาจากผู้ครอบครองไปยื่นด้วยก็เป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรทุกๆท่านเลยนะครับในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็รอรับเงินกันได้เลยนะครับท่านที่ไม่ได้ก็จะรอโอนวันต่อๆไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับ